ศาลรัฐธรรมนูญอียิปต์ออกคำวินิจฉัยคดีประวัติศาสตร์ที่จะส่งผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตทางการเมืองของประเทศนะคะได้แก่การพิพากษาให้การเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาเมื่อปีที่ผ่านมาเป็นโมฆะค่ะเนื่องจากขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งส่งผลให้ต้องมีการยุบสภาและก็จัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ขึ้น นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังพิพากษาว่านายอาเมดซาฟิกผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ถูกกล่าวหาว่าขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายฮอสนีมูบารักอดีตผู้นำเผด็จการของอียิปต์มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งต่อไปนะคะโดยวินิจฉัยว่ากฎหมายที่ห้ามไม่ให้ผู้ที่เคยรับตำแหน่งในรัฐบาลของนายมูบารักดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะ คำพิพากษาทั้งสองคดีดังกล่าวมีขึ้นเพียง 2 วันก่อนหน้าการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบที่ 2 ซึ่งจะเป็นการตัดสินระหว่างนายโมฮัมเหม็ดมอซีจากพรรคเสรีภาพและความยุติธรรมของกลุ่มภราดรภาพมุสลิมและนายอาเมดชาฟิกผู้ที่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับกองทัพนะคะและก็ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มอำนาจเก่า นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองค่ะว่าคำตัดสินดังกล่าวของศาลเป็นความพยายามของกลุ่มอำนาจเก่าในการพยายามกลุ่มอำนาจทางการเมืองในประเทศต่อไปนะคะโดยการสกัดกั้นอิทธิพลของกลุ่มมุสลิมเคร่งศาสนาซึ่งมีบทบาททางการเมืองสูงนับตั้งแต่การปฏิวัติโค่นล้มนายมูบารักโดยเฉพาะกลุ่มภราดรภาพมุสลิมซึ่งครองเสียงถึง46%ในรัฐสภาค่ะ